สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเดียนะคะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการลงสีอะคริลิกนะคะ ซึ่งอะคริลิกนั้นนะคะมีความสามารถหลากหลายมากเลย สามารถ paint ลงบนกระเป๋าก็ได้ บนรองเท้าก็ได้ บนภาชนะก็ได้ ส่วนวันนี้นะคะจะเป็นการสาธิตการ paint กระเป๋าค่ะ เป็นภาพ The Starry Night ของ Vincent Van Gogh นะคะ เทคนิคของครูก็จะใช้เทคนิคการป้ายสีค่ะ โดยการป้ายสีของครูนั้นก็คือจะไล่จาก background มาก่อนนะคะ สีอะคริลิกเป็นสีที่มีส่วนผสมของสารพลาสติก หรือเรียกว่าโพลิเมอร์นะคะจำพวกอะคริลิกค่ะ หรือว่าไวนิล เป็นชนิดสีที่มีการผลิตขึ้นมาใหม่ล่าสุดค่ะ เวลาจะใช้ค่ะ จะใช้น้ำเป็นตัวกลางในการผสมนะคะ สีอะคริลิกนะคะ เป็นสีที่สามารถใช้งานได้หลายประเภทค่ะ ใช้ได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นเฟรมผ้าใบโลหะไม้พลาสติก แก้วน้ำหรือว่ากระดาษนะคะ ถุงผ้าก็ paint ได้ค่ะ สีอะคริลิกจะแห้งเร็วนะคะ 1-2 ชั่วโมง สีก็จะแห้งแล้ว ข้อควรระวังในการใช้สีอะคริลิกนะคะ สีอะคริลิกเนี่ยมีคุณสมบัติที่แห้งเร็วใช่ไหมคะ เวลาระบายจะต้องใช้ความแม่นยำเป็นอย่างมาก ขั้นตอนการวาดภาพนะคะ เราจะต้องใช้การร่างภาพก่อนค่ะ ภาพที่เราจะวาดจะร่างด้วยดินสอก็ได้ ดินสอสีก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ ลงสีให้คุมโทนค่ะ สังเกตจากภาพต้นแบบเป็นหลักนะคะ ว่าในภาพนั้นใช้สีโทนอะไร และเลือกสีให้เหมาะสมกับโทนสีของภาพต้นแบบนะคะ ภาพ The Starry Night ภาพนี้นะคะ ก็ใช้ในเรื่องของทัศนธาตุในเรื่องของเส้นนะคะ เส้นที่ทำให้ภาพนั้นดูเคลื่อนไหวค่ะ ภาพ Starry Night นั้นถูกเขียนขึ้นในขณะที่วินเซนต์แวนโกะรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ โดยภาพนั้นเป็นภาพภูมิทัศน์ภายนอกหน้าต่างผัดสถานบำบัดค่ะ ท้องฟ้าในภาพค่ะ ม้วนกันเป็นก้อนหอยค่ะ แล้วก็มีดวงจันทร์ค่ะ แล้วก็มีดวงดาวที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า สะท้อนให้เห็นถึงอารมณ์ของวินเซนต์แวนโกะในตอนนั้นกำลังเผชิญกับความสับสนในชีวิต
เขากำลัง
แต่ก็ยังไม่หมดความหวังค่ะ วินเซนต์แวนโกะเลือกใช้โทนสีน้ำเงินในการสื่อความหมายของท้องฟ้าและยามค่ำคืนที่มืดมิดค่ะ ในอีกนิยามหนึ่งสีน้ำเงินก็เป็นตัวแทนแห่งความนิ่งสงบลุ่มลึกและเยือกเย็น เช่นเดียวกับอารมณ์ของเขาในตอนนั้นนะคะ หมู่ดาวและดวงจันทร์ที่มีสีเหลืองระยิบระยับท่ามกลางความมืดมิด โทนสีเหลืองที่สะท้อนให้เห็นถึงความหวังและความสุข สิ่งที่วินเซนต์แวนโกะพยายามจะเสาะหาตลอดทั้งชีวิต และวินเซนต์แวนโกะก็ถ่ายทอดออกมาเป็นภาพผลงาน The Starry Night เป็นภาพงานศิลปะที่ถูกต้องตามหลักจากการจัดองค์ประกอบศิลป์ และมีการใช้ทัศนธาตุอย่างสร้างสรรค์ หลังเสร็จสิ้นการระบายสีนะคะ พู่กันที่ใช้งานด้วยสีอะคริลิกนั้น นักเรียนจะต้องล้างขึ้นเลยนะคะ ถ้าไม่ล้างขึ้นเลยจะทำให้พู่กันนั้นเสียและไม่สามารถกลับมาใช้งานได้ การวาดภาพงานศิลปะนั้นทำให้นักเรียนสามารถสร้างสมาธิ และมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานได้อีกนะคะ ครูเดียอยากให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ โดยการสร้างสรรค์งานศิลปะ หยิบนำเอาสิ่งของเหลือใช้มาตกแต่งด้วยงานศิลปะทำให้สามารถเพิ่มมูลค่าสิ่งของได้ด้วยนะคะ ถ้านักเรียนไม่รู้จะเริ่มต้นวาดภาพอะไรนะคะ ให้นักเรียนเริ่มต้นจากการคัดลอกภาพงานศิลปินค่ะ ศิลปินทางด้านงานศิลปะนะคะ มีหลากหลายเทคนิคค่ะ มีหลากหลายลัทธิทางด้านศิลปะนะคะ อย่างเช่นภาพ The Starry Night ค่ะ อยู่ในลัทธิ Post Impressionist ค่ะ ท้ายนี้นะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนที่สนใจในการวาดภาพระบายสีด้วยสีอะคริลิกนะคะ แล้วเรามาสร้างสรรค์ผลงานกันต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณในการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ครูเดียด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ